สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 2 มกราคมนะคะ คุณได้พลังงานคิงถือเหรียญนะคะ แต่ขึ้นมากลับหัวนะ ส่วนเขาเป็น justice นะคะ วันนี้นะคะ แฟนนะคะจะให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ ถ้าเขาทำผิดเขาจะมาขอโทษนะคะ แล้วก็อาจจะทำอะไรเพื่อชดใช้ความผิดที่ผ่านมาของเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นแค่การเจรจา การขออภัยนะคะ การแบบรับรู้ซึ่งปัญหาแล้วก็แก้ไขตรงนั้นก็ได้นะคะ ก็พลังงานเขาดีแล้วแหละนะคะ เขามาในลักษณะของ positive นะคะ ตัวคุณเนี่ยไม่มองว่าคุณยังไม่แน่ใจ คุณอยากให้เวลานานกว่านี้หน่อยในการที่จะตัดสินใจให้โอกาสเขาในครั้งนี้นะ แต่ว่าจักรวาลให้พลังงานบวกมาทั้ง2ใบนะคะ เป็น stay optimistic about your love life นะคะ แล้วก็ forgiveness นะคะ keyword ก็คือการให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ เมื่อมีคนหนึ่งขออภัย การให้อภัยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็จักรวาลบอกว่ามันยังมีสิ่งที่มันเป็นบวกนะคะ รอคุณอยู่ในอนาคตนะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครแต่งงานกันแล้วเนี่ย จักรวาลยังหนุนหลังให้คุณให้โอกาสคนรักของคุณนะคะ